Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ รายการ Fud Fit for Fi และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ TK Park หรือว่า Thailand Knowledge Park ชั้น 8 ศูนย์การค้า Central World ค่ะ เขาจะแบ่งเป็นหลายโซนนะคะ แล้วมุมที่เออยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือ ASEAN Knowledge Corner ค่ะ เป็นมุมที่มีเรื่องราวและหนังสือเกี่ยวกับ 10 ประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองละค่ะ ที่นี่เนี่ยหนังสือเขาเยอะมากสื่อมัลติมีเดียทุกอย่างครบถ้วนเลยจริง ๆ ค่ะ คราวนี้เราจะมาที่เรื่องราวของภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีสำนวนนี้มาฝากกัน to hit the book hit the book นะคะ แปลตรงตัวว่าตีหนังสือเนี่ยไม่ใช่นะคะ หนังสือเราไม่ควรตีด้วยซ้ำไป ควรที่จะรักษาเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าให้ความรู้นะคะสำนวนนี้เนี่ยนะคะจะพูดถึงการที่ว่าเราเนี่ยเริ่มอะไรสักอย่าง หรือว่ายุติการทำอะไรสักอย่างนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้การที่ hit the road เนี่ยเป็นการเริ่มออกเดินทาง หรือว่าการหยุดอะไรสักอย่างสมัยนู้นนะสมัยคาวบอยนู้นเลยละค่ะ แต่สมัยนี้เนี่ยเขาก็ดัดแปลงความหมายเนี่ยจะมาพูดถึงการเริ่มอะไรสักอย่าง หรือว่าปิดสิ้นสุดจบอะไรสักอย่าง มาดูตัวอย่างเป็นประโยคภาษาอังกฤษค่ะ It's time to turn off your computer and hit the books. You have an examination tomorrow. พอเดาออกเนอะว่าประโยคนี้เนี่ยแปลว่าได้เวลาปิดคอมพิวเตอร์ แล้วมาเริ่มดูหนังสืออ่านหนังสือกันแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะสอบไม่ใช่หรือ และอย่างที่เกริ่นไปช่วงแรกของรายการนะคะ hit the books เนี่ยก็คล้ายๆกันกับ hit the trail หรือว่า hit the road ที่จะหมายถึงการเริ่มออกเดินทางค่ะ เมื่อมาเป็น hit the books ก็เลยหมายถึงเริ่มอ่านหนังสือเริ่มเรียนหนังสือค่ะ เอาละวันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวมา hit the books ของเอบ้างนะคะ เพราะที่ ASEAN Corner แห่งนี้หนังสือน่าอ่านกันเยอะมากเลยจริง ๆ ค่ะ ส่วนใครสนใจอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับรายการหรือว่าแนะนำสถานที่ถ่ายทำนะคะ นี่เลย Facebook ค่ะ Fud Fit for Five Fans ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณ True Visions ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.